นี่คือคำแปลภาษาไทยของโน้ตวิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ T แปดสิบ BVM รัสเซีย T แปดสิบ BVM เป็นหนึ่งในรถถังหลักที่ล้ำสมัยที่สุดของรัสเซีย ซึ่งเป็นการอัปเกรดครั้งใหญ่จากรุ่นก่อนหน้าในตระกูล T แปดสิบ รุ่นที่ทันสมัยนี้ได้รับการออกแบบเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของสนามรบยุคใหม่ โดยมีการปรับปรุงมากมายทั้งในด้านอาวุธ กรอบการเคลื่อนที่และระบบอิเล็กทรอนิกส์รถถัง T แปดสิบ มีความโดดเด่นมาตั้งแต่ต้นด้วยการใช้เครื่องยนต์กังหันแก๊ส และรุ่น BVM นี้ก็ยังคงเอกลักษณ์นั้นไว้พร้อมกับเพิ่มคุณสมบัติที่ทันสมัยเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในสนามรบ หัวใจหลักของ T แปดสิบ BVM คือเครื่องยนต์ จี ที ดี หนึ่งสองห้าศูนย์ กังหันแก๊สที่มีกำลัง หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ แรงม้าซึ่งให้การเร่งความเร็วและความคล่องตัวที่ยอดเยี่ยม โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่หนาวเย็นหรือขรุขระ เมื่อเทียบกับเครื่องยนต์ดีเซลทั่วไป เครื่องยนต์กังหันจะเบาและกระทัดรัดกว่า ทำให้การกระจายน้ำหนักดีขึ้นและมีโครงสร้างที่เตี้ยลง รถถังสามารถทำความเร็วได้ถึง เจ็ดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและยังคงรักษาสมรรถนะได้ดีในสภาพเส้นทางวิบาก ช่วยให้มีความยืดหยุ่นทางยุทธวิธีที่ยอดเยี่ยม ระบบเกราะของ T แปดสิบ BVM ได้รับการปรับปรุงอย่างมาก โดยใช้เกราะระเบิดแบบ Relikt ซึ่งให้การป้องกันที่ดีกว่ารุ่น KONTAKT ห้า ที่ใช้ในอดีตเกราะนี้มีประสิทธิภาพสูงในการต้านทานหัวรบแบบเจาะเกราะและแรงระเบิดจากอาวุธพลังสูง ตัวถังและป้อมปืนของรถถังยังเสริมด้วยวัสดุคอมโพสิตทันสมัยเพื่อเพิ่มความอยู่รอดจากการโจมตี อำนาจการยิงของ T แปดสิบ BVM มาจากปืนใหญ่เรียบ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร รุ่น สอง เอ สี่หก เอ็ม สี่ ซึ่งสามารถยิงกระสุนหลากหลายประเภท ทั้งกระสุนเจาะเกราะแรงสูงกระสุนระเบิด และขีปนาวุธนำวิถีปืนนี้มีระยะยิงและความแม่นยำที่ดีขึ้นกว่ารุ่นก่อน ระบบอัตโนมัติในการบรรจุกระสุนช่วยลดจำนวนลูกเรือลงเหลือ สาม คนทำให้ลดความเสี่ยงในการต่อสู้นอกจากนี้ยังมีปืนกลร่วมขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร และปืนกลหนักขนาด สิบสองจุดเจ็ด มิลลิเมตร ติดตั้งไว้บนป้อมบัญชาการเพื่อใช้ต่อสู้กับทหารราบและอากาศยานขนาดเล็ก ระบบควบคุมการยิงของ T แปดสิบ BVM เป็นระบบที่ล้ำสมัยโดยใช้กล้องเล็งแบบซอสนายูที่มีเทคโนโลยีภาพร้อนและเครื่องวัดระยะด้วยเลเซอร์ ซึ่งช่วยให้การระบุเป้าหมายและการยิงเป็นไปอย่างแม่นยำทั้งกลางวันและกลางคืน รวมถึงในสภาพอากาศที่เลวร้ายระบบนี้รวมกับคอมพิวเตอร์คำนวณวิถีกระสุนทำให้ความแม่นยำในการยิงสูงขึ้นมาก การเคลื่อนที่ของรถถังรุ่นนี้ยังดีขึ้นด้วยระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ ด้วยคานบิดและโช้คอัพไฮดรอลิกที่มีประสิทธิภาพ ช่วยให้รถถังเคลื่อนที่ได้อย่างนุ่มนวลแม้ในพื้นที่ขรุขระ ความดันพื้นต่ำทำให้รถสามารถวิ่งในพื้นที่โคลนหรือหิมะได้ดี รถยังสามารถลุยน้ำได้ลึกถึง หนึ่งจุดแปด เมตร โดยการเตรียมตัวเพียงเล็กน้อย ภายในรถถัง T แปดสิบ BVM ยังได้รับการปรับปรุงด้านความสะดวกสบายของลูกเรือ ด้วยที่นั่งที่ออกแบบใหม่ระบบสื่อสารดิจิทัลและพื้นที่ใช้งานที่เหมาะสมยุทธศาสตร์ของกองทัพรัสเซียเน้นการเคลื่อนที่เร็วและการสื่อสารที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งรถถังรุ่นนี้สามารถรองรับได้อย่างดี ข้อดีอีกอย่างของเครื่องยนต์กังหันแก๊สคือเสียงที่เงียบกว่าดีเซล ซึ่งอาจให้ประโยชน์ทางยุทธวิธีในบางสถานการณ์ และเครื่องยนต์ยังสามารถสตาร์ทได้รวดเร็ว ซึ่งเป็นประโยชน์ในการตอบสนองฉุกเฉิน T แปดสิบ BVM มีประจำการในหลายหน่วยของกองทัพรัสเซีย และถูกใช้ในการฝึกซ้อมและในสถานการณ์จริงในบางพื้นที่ ด้วยความเร็วและความคล่องตัวที่โดดเด่น จึงเหมาะกับการใช้งานในภารกิจเร่งด่วนหรือการโจมตีทางด้านข้าง แม้จะมีต้นทุนในการบำรุงรักษาที่สูงกว่าเนื่องจากเครื่องยนต์แบบกังหัน แต่ประสิทธิภาพโดยรวมถือว่าคุ้มค่า โดยสรุป T แปดสิบ BVM เป็นการพัฒนาที่สำคัญในเทคโนโลยีรถถังของรัสเซีย ด้วยเครื่องยนต์ที่ทรงพลังเกราะที่ทันสมัยระบบเพลงที่ล้ำยุคและปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มิลลิเมตร ที่ทรงพลังรถถังนี้พร้อมสู้รบในสมรภูมิที่ทันสมัยได้อย่างมั่นใจ แม้อาจไม่เหนือกว่ารถถังชั้นนำตะวันตกอย่าง Leopard สอง เอ เจ็ด หรือ เอ็ม หนึ่ง เอ สอง Abrams ในบางด้านแต่ T แปดสิบ BVM ก็ยังคงเป็นแพลตฟอร์มที่แข็งแกร่ง โดยเฉพาะในสภาพแวดล้อมที่หลากหลายของรัสเซีย วิดีโอนี้นำเสนอโดยช่อง Sky to Road Art ช่องของคุณสำหรับเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีทางทหาร การวิเคราะห์ยานยนต์และรีวิวทางยุทธศาสตร์ หากคุณชอบเนื้อหานี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราเพื่อรับชมเนื้อหาใหม่ๆเป็นประจำ และกดไลค์แชร์รวมถึงกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดการอัปเดต ขอบคุณที่รับชม Sky to Road Art